เจริญในธรรม ท่านผู้สนใจในการฟังธรรม แล้วก็น้อมจิตน้อมใจ ใคร่ครวญพินิจพิจารณา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น ในวิถีชีวิตของเราแต่ละวัน วันคืน ล่วงไปล่วงไป เรา <coughs> ได้น้อมจิตน้อมใจของเรา เพื่อให้เกิดความรู้ความตื่นความเบิกบานให้กับชีวิต ของตนได้อย่างไร เพราะนั้นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระองค์ตรัสรู้ ก็คือพระองค์ ได้ตรัสรู้ธรรม ที่มันเกิดขึ้นโอปนยิโก น้อมไปดูจิตดูใจของตนเอง ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจของตนเองประมาท ให้เพลิดเพลินไปกับอารมณ์ ที่ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง จึง มีเวลา ปฏิรูปังคือปฏิรูปตัวเอง พินิจพิจารณาตัวเอง ให้เห็นธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น เกิดจากความสงสัย เกิด <coughs> จากความโลเล ในชีวิต การไม่ประพฤติปฏิบัติการไม่ได้น้อมจิตน้อมใจของเรา ไปดู สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับจิตกับใจของเรา เราก็จะ เป็นบุคคลคับแคบ เป็นบุคคลที่ ถูก อารมณ์ครอบงำ ไม่ให้จิตวิญญาณของเราเป็นอิสระ จากอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงอารมณ์เป็นที่ตั้งของความพอใจ อารมณ์เป็นที่ตั้งของความไม่พอใจ อารมณ์ที่เป็นที่ตั้งของความสมปรารถนา อารมณ์เป็นที่ตั้งของความไม่สมปรารถนาเหล่านี้ จึงเป็นวัฏฏะสงสารเป็นวัฏฏะวนให้จิตของเราเที่ยวซ่องเสพอยู่ กับสิ่งที่ถูกใจบ้าง กับสิ่งที่ไม่ถูกใจบ้าง ชอบบ้างชังบ้าง ยินดียินร้าย นี่คือสิ่งที่ บุคคล ที่ขาดสมาธิคือความตั้งมั่น ขาด การดูแลใส่ใจน้อมจิตน้อมใจเข้าไป เรียนรู้แล้วก็เข้าใจ ก็จะ ก้าวข้ามความสงสัย ความวิจิกิจฉา ความลังเลในการประพฤติปฏิบัติ เพราะว่า ปรารถนาอารมณ์ เป็นที่พอใจ เป็นที่ถูกใจ เป็นที่ เพลิดเพลิน เจริญ จิตเจริญใจประเล้าประโลมด้วยอารมณ์โลก อารมณ์สรรเสริญ อารมณ์ ยกย่อปอปั้นที่เป็นมายา ของโลก เป็นมายา ของกิเลส เป็นมายาขันธ์ ที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายที่ยินดีแล้ว ก็ถูกความพอใจลากไป ถูกความพอใจลากไป ถูกความไม่พอใจลากไป กักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ จึงขาดความเป็นอิสระ แต่ถ้าผู้ที่ฝึกตนแล้ว มีเวลาวันคืนล่วงไปแต่ละวัน มีเวลาที่จะใส่ใจตัวเอง ภาวนารู้เห็นตามความเป็นจริงให้มาก จึงไม่มีเวลาไปสงสัยกับโลก ว่าทำไมพระจันทร์มันจึงขึ้น ทำไมพระจันทร์มันจึงตก ทำไมดวงอาทิตย์จึงขึ้น ทำไมดวงอาทิตย์มันจึงตก ทำไมคนโน้นเป็นอย่างนี้ ทำไมคนนี้เป็นอย่างโน้น สงสัยไม่จบไม่สิ้น เพราะโลกนี้มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นตถตา เป็นเช่นนี้เอง มันเป็นแบบนี้ ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ตั้งแต่ปู่สังกสาย่าสังกสี ตั้งแต่เรา เกิดมานับภพนับชาติไม่ได้ มันก็ สนองความ เป็นอยู่อย่างนี้มานานแล้ว เพราะนั้นพระบรมศาสดา พระองค์จึงให้เรา ได้อาศัย สิ่งที่เป็นอยู่ อดีตอนาคตปัจจุบันนั่นแหละเอามารวมเป็นหนึ่ง เอาอดีตเอาอนาคตเอาปัจจุบันมารวมเป็นหนึ่งให้เห็น มายาของขันธ์ มายาของกิเลส มายาของภพชาติ ให้มันชัดเจน จึงจะจิตวิญญาณจึงจะโต จิตวิญญาณจึงจะมีเส้นทางเข้าสู่มรรคามัคคญาณ แต่ถ้าเรา <coughs> ไม่มีเวลา ได้น้อมไปดูอดีตของตนเองน้อมไปดูปัจจุบันของตนเองอย่างถ่องแท้ เราก็จะ ตื้นเขินในอนาคตที่จะมาถึงก็เกิดวิจิกิจฉา ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นวิถีชีวิต ที่ต้อง พินิจพิจารณาน้อมจิตน้อมใจ ของตนของตนอยู่เสมอเพราะว่าการประพฤติปฏิบัตินั้นมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว มันเป็นเรื่องเฉพาะตน ถ้าเราไม่สามารถ ที่จะ ฝึกตนเอง ให้มีสติอยู่เหนืออารมณ์ ที่พอใจและไม่พอใจ มันก็จะถูกความพอใจและไม่พอใจนั่นแหละ เป็นชีวิตเป็นกฎเกณฑ์ เป็นสเต็ป แต่ถ้าเราฝึกมีเวลาฝึกจิตฝึกใจ ให้อดีตให้อนาคตปัจจุบันเป็นหนึ่งเดียวกันเราก็จะมีสติ รู้ว่างว่างเบาเย็นสบายเราจะไม่มี บังคับ บังคับเหตุบังคับผล การบังคับเหตุบังคับผลนั้นมันไม่ใช่วิสัยบัณฑิต บัณฑิตจะเห็นเหตุและผลเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย จะไม่ไปแทรกแซง จะไม่ไป แทรกแซงเหตุและผลแต่จะรู้เหตุและผล รู้ ที่เกิดขึ้น มีเวลา ที่จะฝึกจิตฝึกใจตนเองมากกว่าที่จะตามจิตตามใจตัวเอง เพราะธรรมชาติสร้างให้เราเนี่ยเพลิดเพลินไปกับโลก ตาก็เพลิดเพลินไปกับรูปมองไปเห็น ส่วนใหญ่มันก็จะมองไม่เห็นตัวเอง มองเห็นแต่ข้างนอกเพราะตามันหันออกข้างนอก หูก็เหมือนกันมันออกข้างนอกมันได้ยินแต่เสียงข้างนอก เสียงข้างในมันไม่ได้ยิน จมูกก็เหมือนกันมันได้กลิ่นแต่ข้างนอก ทั้งที่กลิ่นข้างในมันก็ไม่ได้กลิ่น หรือได้กลิ่นก็ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นใจของเราก็เหมือนกัน มันยินดีแต่ของที่ถูกใจยินดีแต่ของที่ตามใจ ยินดีแต่ให้คน อื่นทำให้ถูกใจเรา แต่เราไม่คิดนะโลกนี้เป็นมายา ฝึกจนรู้เท่าทัน พระบรมศาสดานั้น พระองค์ออกจากความสะดวกสบาย ออกจากยศถาบรรดาศักดิ์ ออกเกียรติจากเกียรติยศชื่อเสียง หันมาภาวนาโอปนยิกธรรมน้อมมาสู่จิตสู่ใจมานั่งอยู่ใต้โคนไม้ ความสะดวกความสบาย ไม่มี มีแต่ความเจริญในธรรมเท่านั้น เพราะนั้นความสะดวกสบายทางกายแทบเป็นศูนย์ จากความสะดวกสบายที่เต็มร้อย โอเวอร์โหลดมาเหลือศูนย์ อยู่โคนไม้ อยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อน ไม่มีคนคอยเอาใจไม่มีคนคอยประคบประหงม อยู่ลำพัง คนเดียว น้อมไปดูจิตดูใจตนเองจนได้เห็นความจริงอันประเสริฐที่เกิดขึ้น ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ จึงเข้าไปหาหมู่เข้าไปหาคณะ เข้าไปหาปัญจวัคคีย์เข้าไปหาบุคคลทั้งหลาย แต่ก็ไม่ได้เอาความขมขื่นความพอใจไม่พอใจเข้าไป เอาแต่ความรู้วางว่างเบาเย็นสบายเข้าไป จะอยู่กับใครก็สบายจะอยู่ กับคนที่ไม่ถูกใจก็สบายอยู่กับคนที่ เข้าใจก็สบายไม่เข้าใจก็สบายเพราะอะไร เพราะจิตของเราฝึกดีแล้ว จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ จิตตาทันตาสุขาวหัง แต่ถ้าจิตไม่ฝึกนะ มันก็ไม่โตมันก็จะเป็นเด็ก เป็นเด็กจิต มันโตแต่สังขารร่างกาย แต่จิตใจมันไม่โตเขาเรียกว่า สังขารจะเกิดมากี่รอบ จะเกิดมากี่ครั้ง มันก็ไม่ช่วยให้จิตมันโตขึ้นแต่ถ้าเราไม่เจอบัณฑิต ไม่เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ไม่ทำตามที่ท่านแนะนำ ไม่ทำตามที่ท่านทำสอน เราก็ไม่สามารถที่จะ ออกจากความคิด ออกจากชีวิต ที่ จำเจซ้ำซาก กี่ชาติกี่ชาติ ก็จะหมกมุ่นอยู่กับอดีต อยู่กับสัญญา อยู่กับความ ปรารถนา ความต้องการ การขวนขวายเหล่านั้น การฝึกการหัดนั้นมันจึงต้องเป็น เรื่องโอปนยิกธรรมน้อมไปดูศึกษาอดีตขีดอนาคตและกำหนดปัจจุบันรู้วางว่างเบาเย็นสบาย ฝึกตนอยู่บัณฑิตฝึก บัณฑิตย่อมฝึกตน บัณฑิตต้องฝึกตน การฝึกตนเพื่อจะให้เห็นตน เพื่อจะเข้าใจตนที่สุดแล้วก็จะอาศัยตนนั่นแหละเป็นผู้ ขนขวายสร้างบารมี จาคานุสติอาศัย ร่างกายสังขารนั่นแหละ ได้จาคะ สลัดอารมณ์เป็นที่ตั้งของความพอใจสลัดอารมณ์เป็นที่ตั้งของความขุ่นมัว สลัดอารมณ์เป็นที่ตั้งของภพน้อยภพใหญ่ก็อาศัย การให้ทานตัดภพชาติ การเจริญภาวนาตัดความ โง่เขลาให้รู้เห็นตามความเป็นจริง อาศัยศีล ป้องกันไม่ให้ตกล่วงไปในภพที่แย่กว่าความเป็นมนุษย์ เพราะนั้นทานศีลภาวนา จึงเป็น หลักดำเนินชีวิตของบัณฑิต บัณฑิตการให้ทาน การให้ทานเพื่อจะ กำจัดความตระหนี่ กำจัดภพชาติกำจัดกรรมสิทธิ์ เพื่อจะให้ชีวิตของตนเองมีอิสระจากเวรกรรมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอาศัยขนขวายเหมือนกับเราเป็นหนี้ในอดีต แต่เราก็อาศัย แรงกายแรงใจ แรงทรัพย์ ในปัจจุบันนี้ในการใช้หนี้ ใช้ไปใช้ไป จนกว่ามันจะหมดพอมันหมดแล้วมันก็จะอิสระ ถ้าเราขี้เกียจโอ้ให้มาเยอะแล้วนะแต่ว่าที่เราเป็นหนี้เขาเยอะ มากกว่าที่เราให้ไปมันก็ไม่หมด เราหยุดให้มันก็ ไม่หมด ดอกเบี้ยมันก็เพิ่ม เพราะฉะนั้นการฝึกการหัดการฝึกหัดปฏิบัติตนจึงเป็นหน้าที่ ของทุกคนเป็นหน้าที่ของบัณฑิตบัณฑิตย่อมฝึกตน ฝึก จนเข้าใจ ตนเองและเข้าใจบุคคลอื่น ไม่สงสัยในตนเองและก็ไม่สงสัยในบุคคลอื่น รู้หนึ่งก็รู้หมดเรารู้กำพืชรู้สันดานรู้นิสัยรู้จริตของเรา เราก็ย่อมรู้ นิสัยรู้จริตรู้สันดานบุคคลอื่นได้ เพราะนั้นพระบรมศาสดา พระองค์จึงถอดถอนถอนความพอใจไม่พอใจออกจาก จิตใจของพระองค์พระองค์จึงได้เห็นหนทางมรรคามัคคญาณรู้ ว่างว่างเบาเย็นสบายจึง เกิดปัญญาอุทปาธิจักสุอุทปาธิก็คือปัญญาคือ คือจักสุ เกิดแสงสว่าง เกิดขึ้นในจิตในใจที่มืดบอดด้วยความโลภความโกรธความหลง ในโลกธรรมทั้งหลาย มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ เหล่านี้ที่มันครอบงำสัตว์โลกที่ขวนขวายและแสวงหา ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นมันก็เป็นทุกข์ เมื่อได้มาแล้วการพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ เราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา การฝึกการหัดนั้นจึงเป็นหน้าที่ของบัณฑิต บัณฑิตย่อมฝึกตนผู้ฝึกตนดีแล้ว ก็จะได้เห็นชีวิตที่อิสระภาพจากอารมณ์ ชีวิตที่อิสระภาพ จาก ภพน้อยภพใหญ่ จาก ความ ทุกข์ทั้งปวง ที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา ฝึกสมาหิโตมีสมาธิตั้งมั่นแล้วแลอยู่ก็คือ เห็นความจริงที่มันเป็นอยู่เป็นเรื่องปกติเราจึงแลอยู่ก็คือไม่ได้ไป แทรกแซงอะไรมัน รู้เหมือนกับรู้อาทิตย์มันขึ้นตก เข้าใจมันก็ใช้ชีวิตอยู่กับอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตกเดี๋ยวเป็นรายชั่วโมงเป็นรายนาทีเป็นรายปักรายเดือนรายปีก็เข้าใจแต่เพราะว่าวิถีชีวิตนั้น มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ การฝึกการหัดการประพฤติปฏิบัตินั้น จึงเป็นแนวทางของบัณฑิตบัณฑิตานันจะเสวนา การได้คบค้นบัณฑิตท่านแนะนำอะไรนะ ก็ให้ไปปฏิบัติตามนะ มีเวลาทำดูนะดูใจเราดูไปวันๆมี วันคืน ที่เป็นอยู่ด้วยความรู้ความเข้าใจชีวิตต่างๆก็จะทำให้เรานั้น ได้เจริญจิตเจริญตาเจริญใจในธรรม สว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรม เพราะนั้นก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ผู้ปรารถนาเดินตามรอยยุคลบาทขององค์พระศาสดา ก็ให้ทำตามที่พระองค์ได้พร่ำสอนที่พระองค์ได้แสดงเอาไว้ ก็ขอความสำเร็จในธรรม จงบังเกิดมี กับเราท่านทั้งหลาย ด้วยกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ